สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับเป้เพชรยนต์รถสวยเกรด A นะครับเป้รถสวยเพชรยนต์ต้องที่นี่เลยนะครับ ช่องนี้ชื่อนี้จัดให้ครับรถครอบครัวนะครับ ของเพชรยนต์นะคันนี้นะครับเข้ามาใหม่นะครับอัปเดตก่อนใครให้เด็กก่อนใครเลยนะครับเรียกว่าติดตามข่าวสารเรื่องรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งหรือเป็นรถรุ่นอื่นๆนะครับเป้นะครับจะมาอัปเดตให้ทุกวันแบบนี้นะครับรถเข้าใหม่รถคันไหนสวยน่าใช้นะครับเป้จัดให้หมดเลยนะครับมันจะเป็นพวก Fortuner นะครับมิวองมิวเอ็กซ์อีซูนะครับมีให้ครบหมดเลยทุกแบรนด์ทุกแขนงนะครับใครสนใจรถครอบครัวกดติดตามช่องเป้ไว้เลย ไม่พลาดรถสวยแน่นอนนะครับอ่ะวันนี้นะครับเป็นตัว ที อาร์ ดี เข้ามานะครับ หลายคนถามหาตามหานะครับ เมื่อก่อนเอามาขายเมื่อสองเดือนก่อนคันนี้อยู่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับ วันนี้เหลือราคาแค่นะครับ ไม่ถึงล้านนะครับ ไม่ถึงล้านนะครับ วันนี้เหลือแค่เก้าแสนกว่าบาท เก้าแสนแปดหมื่นนะครับ เก้าแสนแปดนะถ้วนๆเลขถ้วนๆนะ เก้าแสนแปดนะครับ ได้ ที อาร์ ดี ตัวแท้ๆไปใช้เครื่อง สองจุดแปด ไม่ใช่ สองจุดสี่ นะ นี่คือ สองจุดแปด นะครับ ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ รถสวยโครงสร้างเดิมนะครับ ตัวนี้ตัวสูงนะ มันมีตัวสูงตัวเดียวนะครับ ไม่มีเตี้ยแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวหน้าเนี่ยมันจะเป็นหน้าของเขานะครับ แม็กไม่เหมือนใคร แม็กจะเป็น ที อาร์ ดี นะครับ ลายไม่ซ้ำใครแน่นอนนะครับ ตัว Fortuner ถ้านะถ้าเป็นตัวเดิมๆอ่ะ แม็กมันจะเป็นลายซี่ๆนะครับ เป็นซี่ซี่คู่ แต่ตัวนี้คือตัว ที อาร์ ดี นะครับ จะได้เป็นตัวแม็กลายแบบเป็นหกแฉกปัดเงาตัดสีดำนะครับ สภาพรถเนี่ยโครงสร้างสวยเดิมนะครับ ตัวนี้รถเนี่ยสภาพไม่เฉี่ยวไม่ชนนะครับ ไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อนะ น็อตไม่มีขยับโครงสร้างได้เดิมนะครับ ใครหารถครอบครัวไว้ใช้สักคันนะครับ มาดูได้เลย กดติดตามเป้ไว้แล้วก็ add ไลน์มาโทรมานะครับ รถคันนี้อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด นะครับ add ไลน์มาอย่าเป้อย่าเป้ส่ง location ให้อย่าเป้ดูแลให้นะครับอย่าพาดูรถพาชมรถเลยนะครับ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด นะครับ add ไลน์มาได้นะครับ อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เป้จัดให้ได้เลยนะครับ ไปเซ็นได้ถึงหน้าบ้าน ดูคลิปจบนะครับแต่ถ้าถ้าตัดสินใจซื้อเนี่ยเดี๋ยวเป้ไปทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลยนะครับ แล้วก็รถสไลด์เนี่ยถ้าอยู่ไม่ไกลเกินร้อยกิโลนะ ส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับ แต่ถ้าเกินนั้นก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ ตามระยะทางนะครับ ใครสนใจก็ซื้อมาก็ซื้อได้เลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเป้พามาดูนะ ว่า Fortuner คันนี้นะครับ สภาพนะครับ โครงสร้างรถมันเป็นยังไงครับ เพราะผมรู้เลยว่าลูกค้าอย่างแรกเลยต้องการดูว่ารถมันเดิมไหมนะครับ Fortuner รถมันเดิมหรือเปล่ารถมันโดนชนมาไหมเลขไมล์เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นี่แหละครับ ลูกค้าผมรู้ผมจับประเด็นได้ว่าลูกค้าต้องการแค่นี้นะครับ อย่างแรกเลยลูกค้าต้องการรถคุณภาพนะครับ คุณภาพเกรด A นะครับพอลูกค้าต้องการรถที่สมรรถนะดีรถดีนะครับ ไม่ใช่รถซื้อไปซ่อมเนาะซื้อไปใช้นะครับคันนี้ก็คัดให้แล้วนะครับ ลูกค้าซื้อไปใช้ได้ใช้แบบยาวๆเลย สิบ ปี สิบห้า ปีนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ ปี สิบเก้า นะครับ Fortuner ตัวนี้ด้านหน้าเป็นไฟหน้าแบบ bi-beam นะครับ โปรเจคเตอร์พร้อมสเกิร์ตรอบคันนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะ แล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยมีไฟ daytime ให้ถึง สี่ ดวงนะครับ ถึง สี่ ดวงเลยนะครับ มีให้ครบๆแบบนี้นะครับ รถสีดำสภาพเดิมนะครับ ใครหาอยู่นะ ไม่ควรพลาดเลย แม็กนะครับ จะได้เป็นแม็กตัว ที อาร์ ดี นะครับ สีดำปัดเงานะครับ สีดำปัดเงานะสภาพล้อโตๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับยางนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาปียี่สิบสองเนาะอ่ายางปียี่สิบสองนะครับขนาดยางเนี่ยขอบตัวเนี้ยนะครับ ได้ขอบยี่สิบนะ เรเดียสยี่สิบเลยขอบล้อใหญ่ล้อโตนะครับซุ้มล้อยังไม่ล้างไม่สปานะครับล้างสปาบอกเลยว่าเหมือนรถใหม่ดูไม่ออกเลยว่ารถใหม่นะครับนี่แล้วแบบนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ บางซื้อล้านสามล้านห้าล้านหกไม่ต้องวันนี้เอาไปแค่เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับกระจกไฟฟ้านะครับปรับพับได้แบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยซ้ายขวาให้มาครบเป็นเป็น แอล อี ดี นะ แล้วก็อีกอย่างข้อดีนะครับคันนี้นะ กระจกนะครับเคาะดูเลยเดิมๆไม่แตกไม่ร้าวและสภาพกริปนะครับของ Toyota ของเดิมนะครับนี่เห็นไหม ของเดิม Toyota เลยนะครับ ฟิล์มติดมาครบเรียบร้อยนะครับตัว TRD นะครับตรงขอบกระจกเห็นไหมจะมีเส้นโครเมียมนะครับนี่ตัวนี้เป็นตัวแบ่งนะครับเพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถนะครับ ตั้งแต่ประตูหน้าไปยันด้านท้ายนะครับรอบคันเลยนะครับเพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถนะครับทำให้รถดูสวยมีมิตินะครับน่าใช้สายลุยก็ได้ทางเรียบก็ได้ไปได้หมดนะครับ และบันไดข้างบันไดเหยียบก็มีมาให้แล้วติดตั้งมาครบนะครับ ด้านท้ายประตูท้ายเป็นไฟฟ้าและจะเป็นตัว สองจุดแปด TRD นะครับ ราคานี้ไม่ใช่ สองจุดสี่ นะได้ สองจุดแปด ไปเลยโคตรคุ้มนะครับ เสาอากาศเป็นแบบ shark fin มีราวบาร์ด้านบนให้ครบๆนะครับหลังคาเดิมสีเดิมนะครับรถไม่มีตำหนิเลยนะครับสภาพกริบนะครับ ด้านท้ายประตูเปิดได้แบบไฟฟ้านะครับเปิดปุ๊บกระพริบปั๊บนะครับก็ถอยออกมาหน่อยนะครับสักสามสิบฟุตอ่ะ เปิดมาปุ๊บนะครับด้านในนะครับ สภาพกริปสภาพเดิมนะครับโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะเบาะด้านหลังเนี่ยสามารถจะพับได้นะครับพับขึ้นได้นะ พับขึ้นได้แค่ดึงตรงนี้นะครับดึงนี่ครับแค่นี้นะครับแล้วดึงขึ้นอ่าแล้วแขวนได้เลยนะครับ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับรถ Fortuner คันนี้นะเจ็ดที่นั่งนะครับจะทำเป็นห้าที่นั่งก็ได้นะครับและโครงสร้างได้เดิมไฟท้ายของเดิมเยอรมันสแตนเล่นะครับเดิมๆโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเลยนะครับอ่าเดิมทุกจุดทุกเม็ดนะครับ เดิมทุกจุดทุกเม็ดเลยนะครับรอยต่อโครงสร้างสภาพเดิมทั้งหมดนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับรถสภาพเดิมนะคันนี้นะครับช่วงล่างเดิมแต่มีทำท่อมานะครับแค่ท่อเดียวนะ อ่าแค่ท่อนะครับมีแค่ท่อมานะครับ ทำท่อมาแค่นั้นนะครับ แล้วก็มีกันโคลงให้ด้วยนะกันโคลงมีใส่มาให้แล้วนะครับเวลาเข้าโค้งสมรรถนะดีขึ้นนะครับนี่มีกันโคลงมาให้ครบเลยนะครับ ด้านท้ายเดิมหล่อสวยนะครับประตูท้ายเป็นไฟฟ้าไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับสภาพสวยโครงสร้างเดิม อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับด้านในนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังดำแดงนะตัว TRD นะครับสเปคไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครนะครับอ่าเดี๋ยวขอเปิดไฟนิดนึงนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะมืดนะครับ ค่อนข้างจะมืดเลยนะครับอ่าด้านในนะครับเป็นตัวเบาะหนังนะครับดำแดงนะครับแล้วพิงแขนมีที่วางแก้วน้ำแก้วกาแฟสองจุดให้ครบนะครับเบาะพับได้นะครับพับนั่งพับนอนตรงนี้ได้หมดเลยนะครับได้หมดเลยนะอ่า ปึ๊บอ่านี่ครับพับพับแบบนี้ได้นะจุดยึดคาร์ซีทตรงเบาะมีให้ครบเห็นไหมสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะครับ มีให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ตัวปลั๊กนะครับจะมีให้นะครับอยู่แล้ว Fortuner นะครับปลั๊ก power หนึ่งจุดปลั๊ก เอ ซี หนึ่งจุดนะครับมีให้ครบๆนะครับหัวน็อตโครงสร้างสภาพเดิมไม่มีแกะไม่มีไข ไม่มีขยับนะครับมีแค่รอยฝุ่นเท่านั้นเลยนะครับนี่สภาพกริบนะครับอ่ารถเดิมสวยนะครับรถเดิมสวยเลยนะครับกระจกเป็นออโต้ทุกบานนะครับกระจกเป็นออโต้ทุกบานนะครับ แล้วก็รอยต่อโครงสร้างนะครับสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมนะครับนี่ไม่ตรงไม่อาสปอตสวยเดิมนะครับอ่า สนใจก็ลองดูได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด add ไลน์ดีทักมาหาเป้ได้เลยนะครับ อันนี้รีวิวสู้ฝนหน่อยนะฝนตกนะครับนี่ฝนตกนะคือฟ้าคือฝนเลยรีวิวสู้ฝนนะครับใครสนใจก็อุดหนุนเป้หน่อยนะ ขายไม่ค่อยดียอดยอดช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะครับอุดหนุนเป้หน่อยนะครับ ซีลฝาประตูเนี่ยเดิมๆสภาพเดิมเลยนะครับนี่ขอบประตูเดิมนะครับกระจกได้ไฟฟ้าทุกบานนะครับตัว ที อาร์ ดี นะออโต้ทุกบานนะครับ เซ็นทรัลล็อกมีมาให้นะครับกระจกปรับไฟฟ้าและโลโก้ของเขาจะบอกว่าตรงนี้เป็นสีแดงนะครับวงแหวนโครเมียม ก็คือตัว ที อาร์ ดี จะมีโลโก้แบบนี้เท่านั้นนะครับถ้ารุ่นอื่นไม่มีให้เครื่องเสียงด้านในดีไซน์มาจะเป็นเครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับก็รู้รู้อยู่แล้วว่าเครื่องเสียงคุณภาพนะครับของ เจ บี แอล เครื่องเสียงอ่ามันเสียงดีนะครับพวงมาลัยนะครับมี cruise control ให้ด้วยนะครับตัว สองจุดแปด มีมี cruise control ให้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเป้ลองนะครับ สตาร์ทให้ดูนะครับเหยียบเบรกกด push start ปุ๊บนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูหน่อยว่าเลขไมล์นะครับไมล์ก็หนึ่งแสนกว่าโล
แต่ว่า คือประเทศนี้ไปกันยากครับ
ถึงไหมเอ่ย
แล้วก็
ไมล์หนึ่งแสนโลนะครับหนึ่งแสนสามพันเก้าร้อยสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับ
ไกลมากอยู่ทางแปซิฟิกถ้าดูในแผนที่เนี่ยก็คือ อยู่ทางขวาของออสเตรเลีย
เบาเสียงหน่อยนะครับเบาเสียงหน่อย ผมต้องการเสียงผมไม่ต้องการเสียงวิทยุ paddle shift เกียร์มีมาให้ซ้ายขวาครบ cruise control มีมาให้นะครับปุ่มปรับฝั่งขวาเนี่ยเป็นปรับพวกจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับตรงนี้เลยบอกได้หมดเลยนะครับ บอกระยะการขับขี่นะครับ บอกการขับขี่ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับโหมดต่างๆมีให้ครบนะครับ แล้วก็ Navigator ระบบนำทางมีให้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เลือกโหมดตรงนี้ได้เลยนะครับ จอตรงนี้เดี๋ยวเป้จะใส่ในเรื่องของตัว Memory ให้นะครับมันจะใช้ระบบแผนที่ได้นะครับเครื่องเสียง เจ บี แอล อยู่แล้วนะครับ Air Auto นะ Air Auto เข้าเกียร์ถอยนะครับจะมีกล้องหลังให้นะครับนี่เห็นไหมมีกล้องหลังให้แบบนี้เลยนะครับมีกล้องหลังให้ครบนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ต่อได้ครบทุกอย่างนะครับกุญแจได้เป็น keyless สวยๆแบบนี้นะครับเป็นสีแดงดำเนาะรถตัวสีดำโคตรสวยนะครับ นาฬิกาบอกเวลาตรงกลางมีให้ครบเป็นดิจิตอลนะครับปรับตั้งได้ปกติ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth มีให้ครบๆนะครับทุกอย่างทุกฟังก์ชันมีให้ครบหมดที่นี่นะครับมีให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของพวก ออปชันนะครับที่ได้นะ Bluetooth ซี ดี นะครับต่อได้หมดเลยนะ ต่อได้หมดนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ เอ วี ต่อได้ครบเลยนะครับ ช่องนะครับช่องเสียบนะ ช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ Power มีให้นะครับหนึ่งจุดที่วางคงวางของเล็กๆน้อยๆมีให้ครบตกแต่งตรงกลางด้วยลาย Kevlar นะครับสภาพสวยเลยนะครับที่วางแก้วน้ำสองจุดเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้นะครับมีเกียร์ D มีเกียร์ slow มีเกียร์แบบอ่าตัว slow ก็ได้นะครับ slow เกียร์เนาะใช้ในกรณีขึ้นเขาลงเขานะครับใช้ได้เลย และก็จะมีโหมดนะครับ การขี่ให้ถึง สาม โหมดนะครับ เป็นโหมด Eco โหมด Normal แล้วก็โหมด Power นะครับ ถ้าถ้าชอบประหยัดน้ำมันก็โหมด Eco นะครับ ไม่ต้องไปเหยียบอะไรมากนะครับ นี่ก็โหมดนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวระบบกันล้อฟรี ล้อลื่นไถลเวลาที่ฝนตกถนนลื่นนะครับ อย่าปิดระบบนี้เด็ดขาด ห้ามปิดนะครับ ห้ามปิดเลย ไม่ควรปิดนะครับ เบรกมือได้เป็น manual นะครับ นี่เป็น manual นะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงนี้จะมีกล่อง cool box ให้นะครับ เป็นช่องเก็บนะครับ เดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บ ปุ่มเสียนะครับ ปุ่มเสียนะ โอ้ย อ่า ปุ่มเสียนะครับ ตรงๆเลยนะครับ รถเพิ่งเข้าเนาะไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวแก้ให้ตรงนี้ปุ่มปุ่มเสียนะครับ เดี๋ยวแก้ไขให้นะครับ ตบไม่ออกด้วย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแก้ให้นะครับ รถนะครับ เอกสารอยู่ครบถูกต้องนะครับ ซื้อขายตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็โอนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน มีเล่มให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นบอกตัวรถนะครับ ที่มาที่ไปรถ แล้วก็มีการตรวจสภาพรถนะครับ ก่อนจะขายเนาะอ่า รถสภาพเดิมนะครับ เล่มเอกสารมีให้อยู่ครบเลยนะครับ เห็นไหม เสียภาษีปีละ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ หน้าเล่มนะครับ รถคันนี้ก็โอนนะครับ ก็ เอามาจากนายกิตนะ คุณคุณกิตนะครับ เป็นเจ้าของเก่านะครับ เป็นเจ้าของเก่านะ รถขายมานะครับ ใครสนใจนะครับ Fortuner ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ขอเข้าเกียร์ P ก่อน แล้วก็ ไปดูในด้านในด้านด้านห้องเครื่องนะครับ มีอะไรให้บ้างไปดูกันนะครับ ไปให้ดูนะเวลาสตาร์ทนะครับ ไฟ daytime จะติดแบบนี้เห็นไหมครับ นี่จะติดแบบนี้แสงสีขาวนะครับ แสงสีขาวนะเห็นไหมเพิ่มความสว่างความสวยให้รถนะครับ ส่วนด้านในนะครับ ตัวฝากระโปรงเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้นะครับ ดูยังไงนะครับ สังเกตนะครับ อ่าซีซิลิโคนเดิมนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าซีเดิมเป็นแบบนี้นะครับ รอยขอบยางสภาพเดิมไม่แตกไม่ร้าวไม่อ้านะครับคันนี้นะครับ บอกก่อนนะ มีแกะเคปมีแกะทำสีนะ มีแกะทำสีแต่ฝาเดิมนะครับ ฝาเดิมนะตาปั๊มโตต้าเดิมครบนะครับแต่แกะทำสีนะ บอกกันตรงนะครับ ไม่มีหมกเม็ดนะครับ อาจจะเก็บเก็บเคมสีฝามานะครับนี่ฝาเดิมนะแต่เคมสีนะครับเขาทำแยกโอเคนะครับ ระบบเครื่องนะธรรมะเรียกว่าปกตินะครับ ปกตินะ ระบบเป็น เอ บี เอส นะครับ เครื่องเดิมไม่มีแกะไม่มีขายนะครับ เครื่องเดิมนะครับ รถใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ รถสวยเพจเดิมอยู่ครบเครื่องเดิมนะครับ อ่า สวยน่าสนใจ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ในตัวนะครับ Toyota Fortuner สองจุดแปด นะครับ ที อาร์ ดี นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ Fortuner สวยๆแบบนี้ติดต่อมาได้เลยที่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเสียงดังมากเลย